นี่ฮาวสวัสดีค่ะ วันนี้มาชุดแปลกนิดนึงนะคะ ก็คือช่วงนี้อยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละ ก็เลยคิดว่าจะมาพูดอะไรจีนๆเล็กน้อยหลังจากที่ห่างหายกันไปนานค่ะ ปีก่อนนู้นเราพูดเรื่องการนับญาติแบบจีนไปแล้ว ปีถัดมาเราก็พูดเรื่องเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนไปแล้ว ก็เลยคิดว่าเออจริงๆแล้วเทศกาลตรุษจีนเนี่ยมันก็มีข้อห้ามอะไรทั้งหลายทั้งแหล่มากมายเต็มไปหมด ซึ่งแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันหรอก คือบางบ้านก็บอกมาห้าข้อ บางบ้านก็บอกว่าสิบข้อ บางบ้านก็บอกว่าสิบสี่ข้อ มาพูดคุยเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะว่ามันมีข้อห้ามอะไรบ้างที่ห้ามทำในวันตรุษจีน แอบบอกก่อนว่าตรุษจีนเนี่ยมันไม่ใช่วันวันเดียวใช่ไหมมันคือวันขึ้นปีใหม่จีน ดังนั้นมันแบ่งได้เป็นหลายวัน มันก็จะมีแบบวันจ่ายที่ออกไปซื้อซื้อของมาไหว้เจ้า วันไหว้ที่เป็นวันสิ้นปีแบบไหว้เจ้านู่นนี่นั่นก่อนที่จะขึ้นปีใหม่ แล้วก็วันชิวอิก ซึ่งถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของจีน แล้วก็วันแบบชิวหยีก็วันที่สองอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ ข้อห้ามทั้งสิบข้อที่เราพูดนะคะ จะเริ่มหลังจากที่ขึ้นปีใหม่ คือไม่ได้ห้ามในวันไหว้ ห้ามในวันหลังจากวันไหว้หรือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่นั่นเอง ก็ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ วันตรุษจีนห้ามทำอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือห้ามทำความสะอาดบ้านค่ะ ถามว่าทำไมห้ามทำความสะอาดบ้านค่ะ ก็คือเขาบอกว่าการกวาดบ้านเทน้ำเสียหรือว่าถูบ้านอะไรพวกนี้มันเป็นการกวาดโชคลาภออกไปจากบ้าน คือในวันวันขึ้นปีใหม่เนี่ยเป็นวันที่โชคลาภทั้งหลายทั้งแหล่เข้ามาในบ้าน พอเข้ามาปุ๊บเราดันไปกวาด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 นู่นกวาดนี่ออกไปโชคลาภมันก็เลยออกไปด้วย ซึ่งจากประสบการณ์ที่เติบโตขึ้นมานะคะ คือที่บ้านเนี่ยจะทำความสะอาดบ้านครั้งยิ่งใหญ่แบบอลังการมาก ไม่ว่าจะเป็นลากผ้าม่านทุกผืนในบ้านลงมาซักกวาดหยากไย่ล้างเพดานล้างนู่นอะไรอะไรที่ก็ตามที่ปกติเราไม่ทำความสะอาดเนี่ยช่วงก่อนปีใหม่เราจะทำแบบทำเงียบกริบเลย ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าอพอเปิดปีใหม่มาแล้วก็ขอให้พักผ่อนบ้าง ขอพักหนึ่งวันอะไรอย่างนี้ ก็เลยมีความเชื่อเกิดขึ้นว่าไม่ให้ทำความสะอาดบ้านค่ะ ไปต่อที่ข้อสองกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อสองก็คือห้ามใช้สิ่งของมีคม สิ่งของมีคมทั้งหลายทั้งแหล่ได้แก่กรรไกรตัดเล็บกรรไกรมีดนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด ช่วงวันขึ้นปีใหม่จีนเนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่าไม่ให้ตัดเล็บตัดผมนู่นนี่นั่น เพราะว่าเป็นการตัดโชคลาภทีนี้อ่ะอันนี้ลองวิเคราะห์เองแบบมั่วๆเลยนะ เป็นไปได้ไหมว่าสมัยก่อนพอผ่านปีใหม่มาช่วงนี้มันก็เป็นช่วงเที่ยวอะไรพวกนี้การใช้ของมีคมก็มีโอกาสที่เราจะแบบว่าเริงร่าเกินเหตุเราใช้ของมีคมคือแบบเฉลิมฉลองอะไรเงี้ยใช้ของมีคมแล้วทำให้บาดตัวเอง แล้วก็ทำให้อดเที่ยวอันนี้มั่วนะอย่าเชื่ออะไรมากค่ะ เอาเป็นว่ามันจะตัดโชคตัดลาภแล้วกันเชื่อตามที่เขาบอกบอกกันมาเถอะข้ามไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามเนี่ยเป็นความเชื่อที่แบบอ๋อสำหรับคนผมมันมาก ข้อที่สามคือห้ามสระผม ถามว่าทำไมถึงห้ามสระผม เออเขาบอกว่าจะเป็นการชะล้างสิ่งมงคลก็เหมือนห้ามกวาดบ้านนั่นแหละ คือคือเหมือนเรารับความเป็นมงคลเข้ามาในตัวแล้วการสระผมเนี่ยมันทำให้เราล้างความโชคดีอะไรพวกนี้ออกไป ดังนั้นเนี่ยสมัยก่อนเมื่อสักประมาณแบบยุคพ่อยุคแม่อะไรพวกนี้ร้านทำผมในเมืองไทยเขาจะเปิดกันข้ามคืนเลยช่วงก่อนตรุษจีนคือช่วงวันไหว้อะไรเงี้ยพอเราไหว้นู่นไหว้นี่มาโดนธูปโบมเข้าไปเผากระดาษหัวมันนู่นนี่นั่นเขาก็จะเปิดร้านทำผมให้ทำข้ามคืนเลยจนกระทั่งถึงปีใหม่ปุ๊บทุกคนทุกคนจะหยุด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 ไม่สระผมอีกแล้วเพื่อรักษาโชคลาภทีนี้จากการวิเคราะห์นะคะอันนี้เป็นการวิเคราะห์มั่วอีกแล้วคิดว่า ในสมัยโบราณเนี่ยที่ประเทศจีน คือต้องต้องบอกก่อนว่าความเชื่อนี้มันเป็นความเชื่อจีนไม่ใช่ความเชื่อไทยใช่ป่ะดังนั้นทุกสิ่งอย่างมันจะมาจากเมืองจีน ที่จีนเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อากาศหนาวมาก ช่วงมกรากุมภามันเป็นช่วงแบบหน้าหนาวที่หนาวที่สุด ดังนั้นการสระผมเนี่ยมันอาจจะทำให้เราป่วยก็ได้แล้วยิ่งช่วงตรุษจีนเราไหว้เจ้ากันหนักหน่วง party hard อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราพักผ่อนไม่เพียงพอพอไปสระผมท่ามกลางอากาศหนาวก็อาจจะป่วยนี่อาจจะเป็นข้ออ้างของคนสมัยโบราณที่บอกว่าฉันเหนื่อยแล้วการสระผมทำให้รางโชคลาภพักผ่อนเถอะอย่าไปสระผมเลยเธออะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะคะ รู้สึกเหมือนจะโดนบรรพบุรุษสาปแช่งไงชอบกลหลังจากที่วิเคราะห์อะไรมั่วซั่วไปมากมายข้ามไปข้อถัดไปนะคะก็คือห้ามกินโจ๊กกินข้าวต้มอ่าอันนี้มีคำอธิบายที่ชัดเจนอันนี้ไม่ได้มโนเองทำไมถึงห้ามกินโจ๊กกินข้าวต้มคือคนสมัยโบราณเนี่ยค่ะที่ประเทศจีนมันก็มีหลายบ้านที่มันจนแบบจนมากๆใช่ป่ะพอจนมากๆเนี่ยอาหารไม่เพียงพอสมมติมีข้าวอยู่หยิบมือเดียวต้องกินสิบคนจะทำยังไงเขาก็เอาข้าวพวกนี้ไปต้มในหม้อใหญ่ๆต้มให้น้ำเยอะๆใช่ไหมแทนที่เราจะหุงข้าวหยิบมือนึงกินได้จานเดียวพอเอาไปทำข้าวต้มมันก็กินได้สิบคนอะไรอย่างนี้เกี่ยวอะไรกับช่วงปีใหม่ช่วงปีใหม่เป็นช่วงที่เราจะต้องทำทุกอย่างให้เป็นมงคลเป็นสัญลักษณ์กันไปหมดถ้าเรากินโจ๊กหรือข้าวต้มซึ่งมันเป็นอาหารที่แบบทำเวลาเหมือนสิ้นเดือนกินมาม่าอย่างเงี้ยตั้งแต่ต้นปีเขาก็มีความเชื่อที่ว่าถ้าเราดูจนตั้งแต่ต้นปีตลอดปีนี้เราก็จะไม่มีกินไม่มีใช้ไม่มีข้าวอะไรเลยแล้วแบบชีวิตปั่นป่วนวุ่นวายยากจนไปตลอดปีดังนั้นเพื่อความเป็นมงคลของต้นปีเนี่ยเราก็จะต้องกินข้าวแบบว่าข้าวสวยให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยคือทำให้ดูอุดมสมบูรณ์นั่นเองเอออันนี้ไม่ได้มโนนะคะอันนี้มีคำอธิบายไว้จริงๆไปต่อที่ข้อห้ากันเลยดีกว่าค่ะข้อห้านี่ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเอาเป็นว่าเชิญจิ้นกันเองแล้วกันนะว่าทำไมข้อห้าคือมีความเชื่อที่ว่าการเดินเข้าไปในห้องนอนคนอื่นช่วงเทศกาลจะทำให้โชคไม่ดีทั้งคนที่โดนเข้าไปแล้วก็คนที่เดินเข้าไปด้วยก็ก็เลยเป็นความเชื่อที่ว่าเออช่วงนั้นต่อให้นอนป่วยอยู่ถ้าใครมาเยี่ยมก็อย่าเรียกเขาเข้ามาในห้องนอนเราจะต้องฝืนลุกตัวเองขึ้นมาให้ได้แล้วก็เดินออกมาทักทายข้างนอกค่ะข้อหกข้อหกนี่หลายคนน่าจะพอรู้อยู่คือห้ามใส่ชุดขาวดำคือช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยคนจีนจะชอบอะไรแดงๆชอบอะไรสีสันสีสันใช่ป่ะก็จะแบบใส่สีมงคลนู่นนี่ให้แบบว่าดูสดใสไม่ใส่ชุดสีขาวหรือสีดำเพราะมันเหมือนไปงานศพนั่นเองซึ่งสีแดงก็ได้รับความนิยมเป็นพิเศษส่วนใครอยากรู้ว่าทำไมก็ไปฟังคลิปที่เล่าเรื่องเทศกาลตรุษจีนไว้ปีที่แล้วแล้วกันนะคะขอขายของเล็กน้อยถัดไปข้อที่เจ็ดค่ะก็คือห้ามซุ่มซ่ามเฮ้ยซุ่มซ่ามมันห้ามกันได้ด้วยเหรอเนี่ยคือส่วนตัวเป็นมนุษย์ที่เตะโต๊ะตลอดเวลาก็ต้องระวังนิดนึงช่วงตรุษจีนเอาเป็นว่าเขาจะห้ามซุ่มซ่ามเตะของทำของตกแตกกระจุยกระจายเพราะมันเชื่อไม่เป็นมงคลอันนี้ก็น่าจะเข้าใจได้นะการทำของแตกอะไรมันก็ไม่เป็นมงคลอยู่แล้วแหละข้อแปดนะคะก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมงคลทั้งหลายทั้งแหล่อยู่ก็คือห้ามให้คนอื่นยืมเงินอันนี้ก็ make sense คือช่วงตรุษจีนเรารับแต่องค์แต่เอียอ่างปงอ่างเปากันมามีเงินเต็มที่เพราะฉะนั้นมันจะมีคนอยากมายืมเงินเราแน่นอนนี่อาจจะเป็นแบบข้ออ้างที่แบบว่าเธอฉันเพิ่งได้ตังมาแบบอย่ามายืมฉันอะไรอย่างงี้ก็จะบอกว่าแม่บอกว่าการให้คนอื่นยืมเงินช่วงตรุษจีนมันโชคไม่ดีฉันให้เธอยืมไม่ได้ sorry นะอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะคะถัดไปมีอีกข้อนึงค่ะเขาบอกว่าห้ามซื้อรองเท้าใหม่เฮ้ยทำไมอ่ะคือแบบนี่คืออะไร คือคือมีรองเท้า Nike Adidas Onitsuka ออกรุ่นใหม่ช่วงตรุษจีนแล้วฉันก็มีเงินแตะเอียอยู่ทำไมฉันถึงซื้อไม่ได้ไม่เข้าใจคือจริงๆแล้วนะคะเขาบอกว่าคำว่ารองเท้าในภาษาจีนซึ่งก็ไม่รู้มั่วหรือเปล่านะคำว่ารองเท้าในภาษาจีนเนี่ยมันเป็นคำประมาณว่าเฮ้อเหออะไรประมาณเนี้ยแล้วมันมันตรงกับเสียงถอนหายใจแบบเฮ้ออะไรอย่างงี้มันก็เลยไม่เป็นมงคลดังนั้นช่วงตรุษจีนห้ามซื้อรองเท้าใหม่ค่ะก็เก็บแตะเอียไปอีกสักเดือนนึงแล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อก็ได้นะสำหรับสาวกรองเท้าทั้งหลายทั้งแหล่ข้อที่สิบเป็นข้อสุดท้ายค่ะก็ยังเป็นอยู่ในเรื่องของการห้ามทำตัวไม่เป็นมงคลซึ่งข้อนี้สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องเกี่ยวกับการพูดจาช่วงตรุษจีนเนี่ยนะคะเราจะไม่พูดจาอะไรที่ไม่เป็นมงคลไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งร้องไห้พูดคำหยาบด่าคนอื่นแช่งกันอะไรอย่างเงี้ยเราจะพูดทุกสิ่งที่เป็นมงคลเราจะแบบอวยพรขอให้ร่ำให้รวยให้เรียนเก่งๆให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรกันอย่างนี้นี่ก็เป็นสิบข้อห้ามช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูแล้วเราก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างเลยค่ะจะเป็นกำลังใจให้อัพคลิปบ่อยมากๆเลยนอกจากนี้นะคะวิวทำสติกเกอร์ไลน์ค่ะอย่าลืมช่วยอุดหนุนกันนะคะถ้าสมมติว่าอยากดูคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครอย่าลืมกด subscribe channel ของวิวค่ะนอกจากนี้ถ้าใคร subscribe แล้วด้านข้างปุ่ม subscribe จะมีกระดิ่งอันเล็กๆอยู่ก็อย่าลืมจิ้มลงไปเบาๆสักทีหนึ่งนะคะหลังจากนี้เวลาคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้รู้ก่อนคนอื่นเลยเพราะมันจะแจ้งเตือนค่ะแล้วก็อย่าลืมดูคลิปวิดีโอเก่าๆที่ขึ้นไว้ให้แถวนี้เต็มไปหมดเลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ